ครับครับ
ไปไปไป เอารถไปดิล่ะไป
ฮะ เดี๋ยวปลากัดสองรอบไปเนี่ยใจเย็น เอามันก่อน ปลากัดสองรอบไปเนี่ย
กัดเหรอ
กัด
แม่นบ่ ปลาใน อยู่ตรงนี้บอกน้ำตื้นอยู่
เรียบร้อย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับ นี่ <laughs> ตัวที่สอง อุ้ยหลุด ไปเลย หลุดเฉย เอาติดตามตัวต่อไปครับผม นั่นเอาเลยครับส่งสายทันไหม ทันอยู่ ไปแล้วครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว วิ่งแล้วสับ อุ้ยหลุด ไปเฮ้ย เบรกหวานเกิน
ถึงพื้นเลย
ฮะ
เขาถึงพื้นเลย
ครับ มันขึ้นอยู่แถวหน้าแหละ มันเบรกหวานเกิน ผมลืมปิดเบรกเมื่อกี้นะ นั่นเอาเลย อุ้ยขายก่อน ขาย ก่อนขายก่อน
ให้เขาเป็นตัวดิ
โอ้มันกัดกระชากเลยเว้ย นี่ครับส่งสายยาวเลยครับ ส่งสายยาว สับ สายยาวแล้วสับครับ สายยาวแล้วสับครับ นี่ สายยาวแล้วสับ นี่ครับผมเต็มปาก เต็มปากสิครับ
ขอถึงพื้นเลยนะ
ครับผมนี่ครับผม แต้มที่สองมาแล้วโอเคครับผม ตามตัวต่อไปครับผม เอาเลยครับ เอาเลย ส่งเลย
อยู่บ้านดีวะ
อึ๊บเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยสิครับ เรียบร้อย แต้มที่สามมาแล้วเฮ้ย เรียบร้อยครับผม อึ๊บ ฮีใสสวย นี่ครับผม แบตใสสวยครับผมโอเคครับผม ตามตัวต่อไปครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้วสับเน้นๆสับเน้น สับเน้นครับ สับเน้น สับเน้น นี่ครับผม แต้มที่สี่ครับผม นี่ครับผม แต้มที่สี่สุดยอดครับผม
นี่แหละ
แต้มที่ห้าของเรา ส่งแล้ววัด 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 ดี ดีอี อี อียกครับ หลุมเดียวครับ5 แต้มแล้วครับหลุมเดียว นี่ครับผมสุดยอดครับ มา เรียบร้อย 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 นี่ครับผม แต้มที่6 แต้มที่6แต้มที่6สวยงามเหมือนเดิมครับ โอเคครับผม